สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับ Crochet by Mai นะคะ วันนี้ไหมจะชวนทุกคนมาถักเสื้อสายเดี่ยวต่อดอกกันนะคะ แพทเทิร์นดอกก็ประมาณนี้นะคะ เราจะถักอยู่ แปด ดอกเนาะ แล้วก็มาเชื่อมต่อกันแบบนี้นะคะ ตรงที่มันเป็นหลักโซ่เนาะ ค่ะ เราก็จะเชื่อมต่อประมาณนี้นะคะ มาเริ่มกันเลยค่ะ โดยเราจะใช้ ไหมพรมนะคะ อาจจะใช้เบอร์ใหญ่หน่อยก็ได้เนาะ แล้วก็คล้องที่มือของเราแบบนี้นะคะ แล้วก็ ทำห่วงวงกลมสองห่วงแบบนี้นะคะ หรือว่าเราจะถักโซ่ก็ได้ค่ะ ถักโซ่ หกหลักก็ได้นะคะ แต่นี้เราจะทำเป็นแบบห่วงวงกลมเนาะ เราจะถักโซ่หนึ่งหลัก ไว้ล็อกตัววงกลมนี้ไว้นะคะ จากนั้นเราจะถักโซ่สี่หลักค่ะ แล้วเราก็จะพันหัวเข็มสองครั้งนะคะ ถักพอสองคอลงในห่วงห่วงวงกลมเนาะ ควักไหมขึ้นมา ควักไหมลอดผ่านทีละสองห่วงนะคะ แล้วถักโซ่หนึ่งหลักค่ะ จากนั้นเราจะถักพอสองคอ ลงใน ห่วงวงกลมด้วยนะคะ แล้วถักพอสองคออีกหนึ่งครั้ง ลงข้างๆกับหลักเลยนะคะ เราจะถักพอสองคอสองหลักแล้วก็โซ่หนึ่งเนาะ โซ่หนึ่งเสร็จแล้วก็ถักพอสองคอสองหลักโซ่หนึ่งไปเรื่อยๆนะคะ ให้ได้ พอสองคอเป็นกลุ่มเนี้ยค่ะ เป็นคู่เนี้ยค่ะ แปด แปดคู่นะคะ ค่ะเมื่อถักมาครบแปดคู่แล้วนะคะ เราก็จะถักโซ่หนึ่งค่ะ แล้วไปดึงปลายไหมนะคะ ให้ตึงเนาะ จากนั้นเราก็จะไปเลื่อนห่วงตรงโซ่หลักที่สี่นะคะ โซ่สี่หลักนี้ก็เหมือนตัวพอสองคอนะคะ จากนั้นเราจะถักโซ่สี่หลักเหมือนเดิมค่ะ แล้วถักพอสองคอนะคะ ลงในหลักพอสองคอข้างล่างนี้เนาะ ลงในหลักแรกเลยนะคะ เราจะถักพอสองคออยู่สามหลักนะคะ ในหลักเดียวกันเลยนะคะ จากนั้นนะคะเราจะถักโซ่สองหลักค่ะ แล้วถักสอง สองพอสองคอลงในหลักแรกนี้นะคะ ลงในหลักพอสองคอนี้นะคะ ถักสองหลักอยู่ในหลักเดียวกัน แล้วก็ไปถักอีกสองหลักลงในหลักถัดไปนะคะ ก็จะกลายเป็นสี่หลักเนาะ ถักพอสองคอลงลงในหลักถัดไปนะคะ ถักสองหลักลงในหลักถัดไป เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะถักโซ่สองหลักค่ะ แล้วถักสองพอสองคอลงในหลักถัดไปนะคะ เราจะไม่ถักลงบนหลักโซ่นะคะ ถักนี้ไปเรื่อยค่ะ จนรอบเลยนะคะ ค่ะ เมื่อเราถักมาจนรอบแล้วใช่ไหมคะ เราก็จะถักโซ่สองค่ะ แล้วถักเลื่อนห่วงลงตรงหลักโซ่หลักที่สี่นะคะ แล้วถักโซ่สามหลักค่ะ จากนั้นถักพอสองคอลงในหลัก F ข้างล่างนี้นะ ในหลักแรกเลยนะคะ เราจะถักโดยที่ยังไม่ได้รวบหมดนะคะ เราจะถักสามหลักแล้วค่อยมารวบพร้อมกันนะคะ ถักทั้งสามหลัก ทั้งสามหลักครบแล้วก็มา ถักรวบหมดทั้งสามหลักเข้าด้วยกันนะคะ เมื่อรวบเข้าด้วยกันแล้วนะคะ เราจะถักโซ่สี่หลักค่ะ แล้วไปเลื่อนห่วง ถักเราไปถัก X นะคะ ตรงหลักโซ่สองหลักข้างล่างนี้เนาะ จากนั้นถักโซ่สี่ค่ะ แล้วไป ถักพอสองคอสี่หลักนะคะ ลงในหลัก F ในแต่ละหลักเลยนะคะ แล้วก็รวบพร้อมกันเหมือนที่เราถักมานะคะ ถักหนึ่งหลักเก็บไว้ แล้วก็ไปถักอีกหนึ่งหลัก ให้ครบสี่หลักนะคะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยรวบพร้อมกันทีเดียวค่ะ รวบพร้อมกันทีเดียว แล้วก็ถักโซ่สี่หลักเหมือนเดิมนะคะ ไปถัก X ลงในโซ่สองนี้นะคะ แล้วถักโซ่สี่หลักขึ้นไปค่ะ ถักแบบนี้ไปเรื่อยจนจบแถวเลยนะคะ มาถึงหลักสุดท้ายใช่ไหมคะ เราถักโซ่สี่ไว้แล้วนะคะ เราก็จะมาถัก X ลงตรงโซ่สองนี้นะคะ จากนั้นถักโซ่สี่หลักค่ะ แล้วมาเลื่อนห่วงกับตัวหลักนะคะ ตัวหลักข้างบนนี้เนาะ แล้วเลื่อนห่วงลงไปในแต่ละหลักเลยนะคะ เลื่อนห่วงไปอีกสองหลักให้ถึงตัวหลักโซ่นะคะ จากนั้นเราจะถัก โซ่ สี่หลักเนาะ แล้วก็ถัก F พอสองคอนะคะ ถักพอสองคอ หนึ่งหลัก แล้วก็ถักอีกหนึ่งหลักนะคะ ก็คือการถักพอสองคอ สองหลักลงในหลักโซ่นี้นะคะ แล้วจากนั้นเราจะถัก ถักโซ่ห้าหลักนะคะ แล้วก็ ถัก X ลงตรงโซ่สี่หลักถัดไปนะคะ หลังจากนั้นเราจะถักโซ่ห้าหลักค่ะ แล้วไปถัก X ลงตรงโซ่ โซ่สี่หลักถัดไปนะ เราก็จะถักแบบนี้นะคะ ไป ในอีกหนึ่งหลักเนาะ จากนั้นนะคะเราจะถักโซ่ห้าหลักเนาะ อันนี้เราก็จะทำหนึ่งสองสามสี่นะคะ แล้วก็เป็นมุมหนึ่ง หนึ่งสามสี่มุมหนึ่ง แต่ละแต่ละฉากนะคะ ก็จะเป็นสามกลีบดอกไม้สามกลีบนะคะ สามพอสองคอนะคะ ก็คือการถักสามครั้งลงในหลักเดียวกันนะคะ เราจะถักพอสองคอสามครั้งลงในหลักเดียวกันค่ะ เมื่อถักเสร็จนะคะ เราจะถักโซ่สี่หลักค่ะ แล้วก็ถักสาม พอสองคอสามครั้งลงในหลักเดียวกันค่ะ เพื่อที่จะทำเป็นมุมเนาะ เมื่อถักเสร็จแล้วนะคะ เราจะถักโซ่สี่โซ่ห้าหลักเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ถักแบบนี้เรื่อยๆมาเลยค่ะ ถักโซ่ห้านะคะ แล้วก็ถัก X ลงตรงโซ่สี่ ถักโซ่ห้าค่ะ แล้วก็ถัก X ลงตรงโซ่นะคะ ถักโซ่ห้า แล้วก็ถัก X ลงตรง โซ่สี่นะคะ จากนั้นถักโซ่ห้าค่ะ แล้วก็ไปทำมุมได้เลยนะคะ เราก็จะถักพอสองคอสามครั้งลงในหลักโซ่สี่ถัดไปนะคะ เราจะถักเหมือนเดิมเลยนะคะ ถักให้จบแถวนี้เลยนะคะ ในหลักสุดท้ายนะคะ เราจะถักโซ่ห้าเนาะ แล้วก็ถัก X ลงตรงโซ่สี่นะคะ แล้วถักโซ่ ถักโซ่ห้าหลักนะคะ แล้วถักพอสองคอ ลงในหลักเดียวกันกับหลักโซ่หลักแรกเลยนะคะ ถักพอสองคอสามครั้งลงในหลักเดียวกันค่ะ ถักโซ่สองหลักนะคะ แล้วก็ถัก F ลงในหลักแรกนะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะถักโซ่สี่หลักค่ะ แล้วถัก พอสองคอนะคะ ลงในหลัก F ข้างล่างนะคะ เราจะถักสอง สองหลักนะคะ เหมือนตัวที่เราเริ่มแรกนี้เลยเนาะ ถักแบบเดิมเลยนะคะ ไปเรื่อยๆค่ะ ก็คือโซ่ห้าหลัก แล้วก็ไปถักคอทอลงตรงโซ่ ห้าหลักข้างล่างนี้นะคะ ถักโซ่ห้านะคะ แล้วก็ไปถักคอทอ ลงตรงโซ่ถัดไปค่ะ ถักนี้ไปเรื่อยๆจนถึงตรงมุมเลยนะคะ แล้วเราก็จะถักเหมือนเหมือนเดิมค่ะ ก็คือพอสองคอสามครั้งนะคะ แล้วก็โซ่สี่พอสองคอ สามครั้งค่ะ ลงในหลักเดิมนะคะ ก็จะเห็นว่าจำนวนโซ่นะคะที่เป็นช่องช่องว่างนี้นะคะ จากสี่ช่องก็เป็นห้าช่องนะคะ แต่ละแถวก็จะเพิ่มขึ้นหนึ่งครั้งนะคะ เพราะเราขยายใหญ่กว้างขึ้นเนาะ ถ้าใครอยากได้แบบโปร่งๆนะคะ เราสามารถที่จะ ถักหลายๆแถวได้เลยนะคะ ที่เราจะถักให้ใหญ่นี่เราต้องดูขนาดของตัวเราด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าเราเป็นคนตัวเล็กเราก็ต้องถักให้ได้ขนาดตามที่เราต้องการเนาะ ก็คืออาจจะประมาณ สามแถว ตรงลายเนี่ยค่ะ สามแถวเหมือนในแพทเทิร์นก็ได้นะคะ หรือว่าถ้าเกิดคนตัวใหญ่ก็อาจจะ สี่แถวห้าแถวนะคะ ก็ต้องดูขนาดของตัวเราด้วยเนาะ เพราะว่าข้างหน้าเนี่ยค่ะ มันมีอยู่ สาม สามชิ้นเนาะ แล้วก็ด้านข้างหนึ่งชิ้น ด้านข้างสองข้างสองชิ้นนะคะ ข้างละชิ้นเนาะ เราก็ต้อง ดูว่า เราจะเอาความกว้างที่เท่าไหร่ด้วยนะคะ ถักเสร็จแล้วสามารถที่จะวัดแล้วก็ มาวัดกับ วัดของวัดขนาดของชิ้นงานนะคะ แล้วก็มาวัดกับตัวเราว่าโอเคไหมนะคะ เมื่อได้หกชิ้นงานแล้วนะคะ เรา อาจจะไม่ถึงหกชิ้นงานเนาะ เราถักชิ้นนี้เสร็จแล้วเราก็ไป เราก็ไปถักอีกหนึ่งชิ้นแล้วก็ มาประกบกันเวลาเนี่ย เวลาเราถักโซ่เนี่ยค่ะ เราถักโซ่สามหลัก ถักโซ่สองหลักแล้วก็ไปเลื่อนเลื่อนห่วงกับ อีกชิ้นงานหนึ่งนี้นะคะ แล้วก็มา ถักโซ่สองแล้วก็มาถัก X ลงตรงโซ่ของเราตรงนี้แบบนี้นะคะ เราก็จะถัก ให้มันติดกันเนาะ อันนี้อาจจะไม่ได้สอนทั้งหมดนะคะ จะสอนแค่ลายถักเนาะ เดี๋ยวจะมีแพทเทิร์นสำหรับเอ่อเย็บประกอบกันอยู่นะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆลองไปดูนะคะ ก็ถักให้ได้ความกว้างตามที่เพื่อนๆต้องการเลยค่ะ เมื่อมาถึงตรงหลักสุดท้ายนะคะ เราก็ถักเหมือนเดิมเลยค่ะ ก็คือ สอง พอสองคอนะคะ สามครั้งลงในหลัก ลงในหลักโซ่นี้นะคะ พอสองคอ สามครั้งนะคะ จากนั้นนะคะก็ถักโซ่ สามหลัก สี่หลักเนาะ แล้วก็มาเลื่อนห่วงตรง หลักสุดท้ายนี้นะคะ อันนี้คือเมื่อเราถักได้ความ กว้างตามที่เราต้องการแล้วนะคะ เราก็จะจบแบบนี้ค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ตรงโซ่เนี้ยค่ะ มันสามารถยืดขึ้นมาแบบนี้ได้เนาะ ก็ไม่ต้องห่วงนะคะว่ามันจะออกมาไม่สวยเนาะ ถ้าเพื่อนๆไม่เข้าใจตรงไหนนะคะ สามารถที่จะเข้ามาพูดคุยกันในเพจ Crochet by Mai ได้เลยนะคะ สุดท้ายนี้นะคะ ไหมก็ขอคนละหนึ่งไลค์เป็นกำลังใจให้ไหมด้วยนะคะ ส่วนใครที่ยังไม่ได้กดติดตามนะคะ ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดคลิปสอนถักเสื้อใหม่ๆของเรานะคะ ขอบคุณค่ะ